เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ BOWMASTERS หรือว่าปาเป้ากระแทกหัวใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมแต่เป้าที่เรามาปามันก็ไม่ใช่เป้าธรรมดาด้วยสิแต่มันคือหัวแทนนะสิไม่ใช่หัวเราก็หัวศัตรูแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หัวใครจะแตกก่อนกันเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันผมก็ขอตัวมาซื้อเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนี่เป็นมาริโอนะครับผมโดยใช้อาวุธเป็นกระดองเต่านั่นเองเอาล่ะมาริโอผสมกับผู้เฒ่าเต่าไม่น่าจะใช่นะครับผมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมด่านแรกว่ายังไงครับผมโอ้โห ได้เจอกับใครวะเนี่ยนักดับเพลิงนะครับผมแต่เหมือนว่าตัวพี่เกจะเป็นเพลิงด้วยเอาล่ะ เดี๋ยวผมช่วยดับไฟให้กันแล้วกันนี่โอ้โหหัวเต็มๆครับผมเป็นไงล่ะหน้าแหกครับผมโอ้โหเอาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดขวดเช็ดโดโอ้โหโดนไปเต็มๆครับผมแม่นี่นักดับเพลิงหรือว่านักวางเพลิงกันแน่วะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็สิบสามองศานะครับผมในรอบนี้ผมก็ขอเป็นสิบสี่องศากันแล้วกันนี่เรียบร้อยไหมล่ะหลับครับผมเตรียมหลับได้เลยเอาละสิบสี่อีกเช่นเคยไม่ต้องสิบห้าครับผมสิบสี่ก็พอจังหวะนี้ จัดไปน่องขาครับผมหลับเดหลับเดมาไม่รอดครับเดี๋ยวเราจับพี่แกไปโยนน้ำดีกว่าน้ำอยู่ใกล้ๆต่อสู้เสร็จแล้วอย่างต่อมาก็ต้องมาเปิดกล่องกันก่อนครับผม จะได้อะไรวะมาดูกันครับผม เงินห้าร้อยบาทมา ตอนนี้เราก็มีเงินเพิ่มมานะครับผมตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ผมก็ขอทำทุนเก็บเงินซื้อตัวใหม่ก่อนกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้หยกหยกจะซื้ออีกแล้วเหรอไม่ได้ครับเราต้องซื้อต่อไปเอาล่ะเดี๋ยวขอเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อกันเลยครับผมกับด่านที่สองเราเจออะไรโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าจะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ robot เหรอสีชมพูด้วยเอาไปกิน ขาแตกครับผมโอ้โห เห็นกระดูกเลยพ่อแม่พี่น้องเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหนั่นไงเราเล่นมันขามันก็เล่นเราขาโอเค เล่นขาใช่ไหมคราวนี้ผมเล่นหัวเลยก็แล้วกันเอาสิโอ้โหหน้าท้องนะครับไม่โดนหัวแต่ก็ลดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ้าวอ้าวมีเต้นด้วยอ้าวแม่มีดึงเกมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห หัวแตกอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกหายเลยมาริโอเรา ในรอบนี้ก็ต้องสิบแปดครับผมได้ไหมเต็มเต็มเน่เล่นหัวผมผมก็เล่นหัวพี่เหมือนกันแต่เหมือนว่าพี่แกจะหัวไม่แตกนะครับเพราะว่าหัวมันแข็งเกิน เจ้ามนุษย์ robot ได้ข่าวว่าหัวแข็งเหรอจัดไปกระดองเต่านี่โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าตายอ้าว โอ้โห ท่าตายนี่สุดยอดครับผม คราวนี้ก็ขออะไรที่มันแจ่มๆหน่อยได้ไหมจัดไปครับมาดูกันว่าจะได้อะไร ว่าไงเหรอได้อะไรเหรอ โอ้โห ที่เดิมเลยครับคุณผู้ชมห้าร้อยเหรียญเดดโด สำหรับตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับผมแต่เหมือนว่าจะมีหนึ่งตัวที่ราคา สามพัน ด้วยด็อกเตอร์ตัวนี้เลยครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมมาลองเล่นกันแล้วกันเดี๋ยวไปต่อกันกับมาริโอก่อนครับผมจัดอีกหนึ่งด่านด่านนี้เราก็น่าจะมีเงินถึง สามพัน แน่นอนครับผมเอาล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยตัดผมทรงเท่เหลือเกินสิบหกได้ไหม เฮ้ยโอ้โหโดนอยู่ต่อไปต้องเป็น สิบเจ็ด สิบแปด นะครับคุณผู้ชม ถึงตามันแล้วครับผมอะไรวะเนี่ย ระเบิดเหรอโอ้โห ระเบิดออกมาเป็นตัวโน้ตนะครับผมตัวโน้ตเหรอจัดไปสิบเจ็ดก็แล้วกันนี่หัวแตกไหมนี่โอ้โหโดนอยู่แต่เหมือนจะเบาเกินไปเพราะฉะนั้นรอบต่อไปต้องสูงกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่จะเรียกว่าโกงก็ได้เลยนะครับผมมันบังอาจทำกับเราได้ยี่สิบเอ็ดองศาครับคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันสะกิดสะกิดอย่างนี้ตลอดเลยลอยมาแล้วครับผมโอ้โหลอยข้ามหัวไปเฮ้ยอย่าเด้งมาทางผม ทำไมหลายดอกจังวะ โคตรหลายดอกเลยคุณผู้ชม ยี่สิบสองนะครับผม ยี่สิบสองโดนไหมโดนขาจัดไป ขาแตกไปสิมาแล้วว่ะเฮ้ยมันปามาอีกแล้วอุ้ยแรงจังวะโอ้โห หมวกหายแม่เฮ้ยแรงว่ะพี่แกนี่ปาเราแรงผมจัดให้ยี่สิบสี่ โอ้โหสะกิดอีกแล้วอย่าพี่อย่าโอ้โห หัวเปิดโอ้โหซ้ำอีกแม่ตายสิครับจังหวะนี้เพราะฉะนั้นขอใช้สามร้อยกันแล้วกันเน่ฟื้นฟูเลือดเว้ยนี่ พี่แกโกงเราเราก็โกงได้นะครับโกงความตายยี่สิบเจ็ดครับผม จัดไปนี่ของแรงมาแล้วเว้ยเริ่มจับจังหวะได้แล้วเฮ้ยมันปาโด่งเหมือนกันว่ะ จะย้อยใส่หัวเราหรือเปล่าหุย แม่ดีนะไม่โดนเราเมื่อกี้นี้ยี่สิบเจ็ดครับผมจัดให้ยี่สิบเก้าโดนหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะโดนอยู่เน่ตายสิไม่ตายด้วยอึดว่ะเฮ้ยอึดว่ะไม่โดนไม่โดนอุ้ยโอ้โห ไม่โดนเว้ยจัดไปครับผมสามสิบเอ็ดองศาโด่งไปเลยครับเจอลูกโด่งไปหน่อยนี่หลับสิคราวนี้ไม่น่าจะรอดครับแม่อึดเหมือนกันนะครับพี่แกคนนี้สามสองได้ไหมผมว่าน่าจะได้นะเอาละหัวเต็มเต็มหัวเต็มเต็มโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมีสะกิดขาแม่ทำอย่างกับเป็นเทศกิจเลย เอาล่ะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผมไม่ใช่ห้าร้อยนะห้าบาทครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีเศษมาทำไมโอเคตอนนี้เราก็สามารถซื้อเจ้านี่ได้แล้วนะครับผมด็อกเตอร์เลยแม่กำลังผิวปากอย่างสบายใจจัดไปครับผม สามพัน มาลองเล่นกันเลยแล้วดูเงินแล้วครับเหลือห้าบาทโอ้โหพระเจ้าทำไมช่างอนาถาขนาดนี้ได้เจอกับใครวะโอ้โห โรบินนะครับคุณผู้ชมนักธนูเอาว่ามาเจอกับหมอหน่อยเป็นไง แล้วด็อกเตอร์คนนี้ก็ใช้อาวุธเป็นเข็มฉีดยานะครับผมเข็มฉีดยาคู่กายเตรียมตัวหรือยังนักธนูวันนี้เป็นอะไรมาบอกหมอหน่อยสิโดนไหมโอ้โหเฉียดหัว ต้องสิบแปด สิบเก้านะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เข็มฉีดยาเน่แต่มันเป็นธนูเฉียดหัวเราไปหน่อยเดียวในรอบนี้ผมขอเป็นสิบแปดองศาก็แล้วกันเอาหัวไปกินเลยหัวเต็มๆโอ้โห เข็มฉีดยาปักหัวแล้วดูเข็มนะครับผมเข็มนี่โคตรใหญ่เลยโอ้โหยิงไปไหนเนี่ยสงสัยว่าจะเข้าเบ้าตาเข้าเบ้าตาแล้วมันเล็งยากใช่ไหมบอกหมอหน่อยสิ ซ้ำที่เดิมเลย ตายครับผมสองดอกอุ้ยอาวุธของด็อกเตอร์นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเลยสิบแปดอีกเช่นเคย จัดไปเต็มเต็มเลยหัวที่เดิมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อู้ ตัวแตกเลยครับมาลุ้นกล่องกันหน่อยกันแล้วกันจะได้อะไรขอให้ได้ดีๆหน่อยเถอะว่าจังได้ล่ะพี่น้อง ได้อะไรว่ามันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมรู้สึกว่าได้ห้าร้อยอย่างเดียวเลยห้าร้อยเอามาทำไมวะเนี่ยไล่หวาวัยรุ่นเซ็งได้แต่ห้าร้อยฉะนั้นไปลุยกันต่อครับกับด็อกเตอร์มาเลยอ้าวนี่มันตัวเรานี่หว่ามาริโอ มาริโอวันนี้เป็นอะไรครับผมบอกอาการหมอมาหน่อยสิยี่สิบโอ้โหยี่สิบเลยหัวไปเลยมันมาเลยครับผมมันมาแล้วกระดองเต่า <laughs> โอ้โห นี่เมาใช่ไหมมาริโอเมาใช่ไหมเฮ้ยลดลงมาสิบแปดก็แล้วกันเอาละโอ้โหหมวกหายไปเด้เจอเข็มฉีดยาปักหัวหัวแตกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำหัวแตกหัวเราแตกแทนเลย ไม่ใช่แล้วนะมาริโอ นายไม่ใช่แล้วล่ะนาย นายทำอะไรปักคอเต็มเต็ม เดทไหมไม่เดทด้วยเอาล่ะ เราจะได้ไหมเฮ้ยอย่าได้เชียวหุยเกือบได้นะครับผมเอาล่ะมาเจอกันหน่อยเตรียมตัว เดทได้ได้เลย โดนไหมปักพุงแตกไปเด้เตรียมตัวนี่แหละลูกตากากบาทแล้วครับไม่ตายก็ให้มันรู้ไป ขอเป็นสิบเก้าก็แล้วกันปักหัวเต็มๆโอ้โหไม่หัวด้วยแต่เป็นพุงพุงแตก แล้วมีสมองร่วงลงมาใส่ด้วย ตอนนี้ตัวเกมก็ได้ปลดล็อกโหมดใหม่มาให้เราเล่นนะครับผมนั่นก็คือโหมด Apple Shooting นั่นเองผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองครับผมสำหรับตัวละครผมก็ขอเลือกใช้เป็นมาริโอหมวกแดงนะครับผมไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดงนะปะทะกับแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลลูกสีแดงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวไหนบอกปะทะแอปเปิลเหมือนว่าจะเป็นมะนาวนะครับ ว่าไงเจ้าหนูอยู่นิ่งๆนี่เป็นไงครับผมความเซียนแต่เหมือนว่าเราจะออกห่างไปเรื่อยๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนว่าจะได้อาวุธใหม่มาเป็นเข็มฉีดยาครับคุณผู้ชม เฉยๆไว้นะเจ้าหนูได้ไหมโอ้โห ดูความเซียนครับผมโคตรแม่นประมาณหนึ่งศูนย์น่าจะโอเคหรือเปล่า โอ้โห พลาดเฉย หนึ่งศูนย์ไม่ได้ก็ต้องเป็นเก้านะครับเก้าต้องได้จัดไป แล้วตอนนี้อาวุธของเราก็เป็นไพ่นะครับผมผมบอกเลยว่าไพ่นี่ปาโคตรยากมันจะยากสักแค่ไหนครับคุณผู้ชมเอาสิโอ้โหเดี๋ยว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 หัวเด็กน้อยเต็มเต็มไม่ตายใช่ไหมโอ้โห จะไกลไปไหนวะเนี่ยจัดไปเต็มเหนียวครับผมสิบสามองศาโอ้โห ตายแน่แน่หัวแตกไปดิหนึ่งสามเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม หนึ่งสามไม่ได้ก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งกันแล้วกัน อุ้ยได้อยู่ แต่สภาพเด็กน้อยนี่ไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับผม โคตรไกลครับผมคราวนี้หนึ่งสามจัดไป ไม่ได้แล้วนะครับผมเราวุดไปสามดอกแล้วเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ